โอ้โหเช้านี้บรรยากาศ ดอกชวนชม ที่สวนพี่วินิต สวยงามเป็นพิเศษฮะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก ก็จะเห็น น้ำค้างว่าน้ำเกาะอยู่บน ดอกของชวนชมเนี่ย ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามเช้านะตื่นขึ้นมาสดใสเลยทีเดียวฮะนะ เมื่อคืนมีฝนตกนะ ตอนประมาณสัก ตีสามตีสี่ อากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวน้าเล็กพามาดู ชวนชมที่สวนพี่วินิตวันนี้ มีน้ำเกาะอยู่ด้วยนะสวยงามเลยฮะนะ ดอกดกๆพลูๆเนี่ย มีน้ำเกาะอยู่ด้วยสวยฮะ นี่ เป็นไงฮะ สีเข้มๆสวยๆนะ อันนี้ดอกเล็กๆน่ารัก น้ำฝนเกาะไว้เพียบเลยฮะ ก็โชคดีฮะที่มีฝนตกเมื่อคืนก่อนแล้วมีมาตกซ้ำอีก คือการที่ฝนตกซ้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีว่า ช่วยชะล้างนะช่วยชะล้างฝนกรดที่มีอยู่นะ เพราะถ้าเป็นฝนแรกส่วนใหญ่จะเป็นฝนกรด ถ้าไม่ชะล้างเนี่ยอาจจะทำให้ ดอกของเขาใบของเขาเนี่ย ไหม้เลยฮะนะ มีฝนตกซ้ำถือว่าเป็นสิ่งที่ดี หรือว่าถ้าตกก็ตกหนักไปเลยอย่ามาแบบ ปล่อยๆนะ ถ้ามาแบบปล่อยๆเนี่ย ใบก็ไหม้ดอกก็ไหม้เลย
ต้นนี้ก็โอ้โห
ดูฮะดอกเขาดกจริง ดอกดกแล้วก็ดอกใหญ่ด้วยนะ สีก็ถือว่า สวยงามนะ ชมพูออกเข้มๆ นี่ ดอกใหญ่เนี่ย เดี๋ยวนี้ชวนชมเนี่ย ถ้ากออย่างเงี้ยราคาแพงมากนะ ปลูกได้อย่างเงี้ยเนี่ยเข้างานประกวดเนี่ย ราคา หลักหมื่นฮะ ต้องขายตอนมีดอกฮะ คนถึงจะ รู้ว่าโอเคว่ามันใช่สำหรับเขานะเนี่ย ดูสองต้นสวยๆเลยวันนี้พามาดู ชวนชมดอกดกๆกันทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย สวยงามฮะในวันที่เปียกปอนนะ มีฝนตก มี เม็ดน้ำนะเกาะอยู่ที่ดอกเขาก็สวยงามฮะ มันเหมือนแก้วเหมือนเพชรฮะระยิบระยับ อันนี้เป็นตระกูลสีสายฮะ สีสายบางปะอิน อีกกอนี่ ดอกมันเป็นพุ่มเป็นพวงสวยฮะ ดูเพลินฮะดูเพลินเดินดูชมเพลินๆเลยฮะ บรรยากาศยามเช้า พร้อมกับฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกไปด้วย เพลิดเพลินดี เนี่ย ดูในแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันนะถ่ายให้ชมวันก่อนก็จะ ไม่ดกเหมือนอย่างนี้นะ มันก็ยิ่งดกยิ่งเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ นะ โดยเฉพาะพวงนี้โอ้โหเนี่ย ดู สวยงามมากๆเลย ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาชมได้ฮะ ในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย ส่วนพี่วินิจ มาเดินออกกำลังกายแล้วมาชม ดอกชวนชมด้วยนะ เจ้าของก็ใจดีฮะ พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ใครอยากปลูกอยากเลี้ยง นะ ถามข้อมูลได้ เข้มมาดูสีจางๆบ้างนะ ก็น่ารักดี วันนี้ก็พามาชม สวนชวนชมยามเช้าของ ส่วนพี่วินิจนะฮะ หลังคืนที่ฝนตกในลักษณะของดอกไม้ที่เปียกปอนฮะเนี่ย สวยงามสวยงามจริงๆฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ